รอ่ะ ตุนเหรอ
เออมีอะไรอ่ะ
อ๋อแหมเราคนนึกว่า ก็มีสิจะจะให้ป๋อม อ่าอ่าให้ป๋อม มันโอนตังหน่อยอ่ะเรียกเรียกป๋อมมาสิ
เออ
ไอ้นี่จะให้ป๋อมโอนตังอ่ะ
เฮ้ยป๋อมป๋อมผมตังหน่อยดิ
อ๋อตุน ศึกมาแล้วเหรอ
เออ อ่าว่าไงครับ
ศึกแล้วเหรอ
ศึกที่ไหนอ่ะ
อ๋อยังไม่ศึกเหรอ
เอา ศึกไหนอ่ะ
อ๋อ นึกนึกว่า นึกว่าศึกกลับมาบ้าน
ใครอ่ะ
อ๋อนี่มามาเที่ยวเหรอ
ใครอ่ะ
ประมอนประมอน
ประมอนประมอนอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
ประมอนอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่บ้านน่ะสิ
เอาอยู่ที่บ้านอันนี้อยู่ที่วัดนะ
อาอยู่วัดอ้าวแล้วแล้วทำไมรับรับโทรศัพท์นี้ได้ล่ะเบอร์เนี้ย
เบอร์
เบอร์นี้เบอร์เบอร์ลุงน้อยไม่ใช่เหรอ
อยาก โอ้อยากจะถามว่าเบอร์ที่โทรมาเนี่ยเบอร์พระลิน
เออเป็นเบอร์พระเนี่ย
เอาเบอร์พระดีนะไม่ด่าพระนะ
โอ้ เขาโทษโอ้ ใช่ดีนะใช่
อืม
ดีนะไม่ไม่ด่าพระก็ถึงว่าสิเบอร์เสียงเป็นเสียงไข่
อืม อืมนี่โทรมาจากไหนเนี่ย
อ๋อ ก็โทรมาที่บ้านที่บ้านค่ะเพราะว่า เออจะโทรไป จะโทรไปหาป๋อมไงครับป๋อมเขาไม่ยอมรับ
อ่าป๋อมไหนอีกละ
เขาเขาไม่เขาเขาไม่รับไงป๋อมพอไม่รับเสร็จแล้วก็เลยโทรจะโทรหาป้าน้อยบอกว่าไอ้ป๋อมไอ้นั่นสิ
อืม อืมอืม เออไอ้ป๋อมนี่ดีนะโทรมาไม่ด่าพระนะไม่นั้นนะแย่แล้ว
<laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
เออแล้วท่านสบายดีเหรอ
โอ้สบายดี
อ๋อเลยค่ะน่ากลัวจะบวชเป็นสมภารเลยมั้งเนี่ยไม่ไม่สึกแล้วใช่ไหม
เออ เออไม่สึกหรอก
เออดีแล้วล่ะอืมเผื่อถ้าสบายก็อยู่ไปเรื่อย
แล้วเอาเบอร์นี้มาจากไหนอะ
ๆก็ไม่รู้มันขึ้นในเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
แม่นึกว่าใครนึกว่า แม่ เอา
เอออ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
โชคดีร่ำรวยนะครับ ไม่รวยไม่ยอมนะไม่รวยไม่ยอมนะ
ฮะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไม่รวยไม่ยอมนะยาย
แล้วก็ เออมีเลขเด็ดก็บอกมามั่งดิ
<laughs> อยากได้เลขเด็ดไปซื้อเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโทรมาผิดเลย
เหลือเก้าสิบนะหนึ่งถึงสูงอะนะ
ฮะ
หนึ่ง ศูนย์ถึงถึงเก้าใช่ไหม
เออไปสลับเอาเลย รู้รู้
เออ
รู้จักไหมพระลินนะรู้จักไหม
ก็นี่สิกำลังจะไปหาท่านเนี่ย
อ้าว
จะจะไปให้ท่าน ท่านทำไม่นั่นซะหน่อย
อ้าวนี่พระลินนะเนี่ยพูดอยู่นี่พระลินนะเนี่ย
ทำ ฮะ
อ้าวพระลินนะเนี่ยพูดอยู่เนี่ย
เอ็นแน่ เอ๊ะก็กำลังจะไปหาท่านอยู่เนี่ย
เออ อ๋อนี่พระลินนะเนี่ยพระลินพูดนะ
ยังไม่ อื
ปกติไม่ได้รับสายใครง่ายๆนะเนี่ย
ม จริงเหรอ
เออ
พระลินหรือหรือหรือพระตุล
พระตูนที่ไหนอีกพระลินซัดๆเนี่ยพระลินสุจิตโตเนี่ยอยู่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนเออ
เหรอคะ อ๋อแล้วใช่จริงเหรอ
เอา
โอ้โหว่าจะไปกราบท่านนะเนี่ยเพราะว่า
นะ
เพราะว่าโอ้โหไม่นี่ยังหาปัจจัยค่ารถไม่ได้เลย
เออ
ก็เลยต้องอยู่ต้องต้องต้องรอก่อนรอก่อน
แล้วเอาเงินจากที่ไหนล่ะมาทีนี้
เออก็ขอหยิบขอยืมก็จะไปหา
โอ้อย่าไปยืมเลยอย่าไปยืม
ก็จะไปหาท่านจะไปขอพรจากท่าน
มาขอเรื่องอะไรอ่ะ
คือจะขอจะไปขอเงินท่านด้วยไง
อ๋อมาขอเงินด้วยเอาแต่ขอเงินนี่วางสายแน่เลย
<laughs> ขอพรแล้วขอเงินไง
โอ้
เออก็จะได้มีตังค์
อืมอืมเอาเอาตามนั้นนะสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยนะยาย
จะแล้ว ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ
ใช่พระลินจริงหรือเปล่าพระลินเหรอ
ครับ เออพระลินสุจิตโตขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยนะครับ
อุ้ยตายแล้วนึกว่า นึก <laughs> โอ้
อืม
ค่ะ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 ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดี
วันนี้เราได้เดินจาริกธุดงค์ มาถึงเส้นไซเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็มีคณะครูบาอาจารย์ศรัทธาสาธุชนเยอะมากเลย หลักพันโยม ก็เอาบุญมาฝากนะบุญใดกุศลใดที่พระอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติ ก็เอาบุญมาฝากศรัทธาญาติโยมมีครูบาอาจารย์มีศรัทธาญาติโยม มาร่วมหลายพันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วโยมๆเป็นคนอยู่จังหวัดอะไรเนาะฝากคอมเมนต์บอกพระอาจารย์หน่อยนะถ้ามีโอกาสก็มาที่วัดป่าดอนบ้านเทือนตำบลกังใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี มาตั้งจิตอธิษฐานขอพงขอพรเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีเนาะโยมเนาะเพราะฉะนั้นขอให้โยมโชคดีร่ำรวยเด้อสาธุ